พามาชมสวนเนาะค่ะ เป็นสวนผักของชาวหมู่บ้านนายอ เพิ่นก็พากันมาทำสวน อันนี้ก็สิเป็นสระหลวง สระหลวงสองลูก คนในหมู่บ้านนายอเพิ่นก็มาจัดสรรกัน พากันมาเฮ็ด แต่ก่อนเพิ่นก็สิเฮ็ดหลายกว่านี้ อันนี้เพิ่นก็ คนเก่าคนแก่เพิ่นก็ล้มหายตายจากไปนำ ก็เพราะส่วนใหญ่ก็สิมีแต่คนเฒ่าเนาะเพิ่นมาเฮ็ดนะนี่ ผู้ที่เพิ่นล้มหายตายจากไปแล้วก็แล้วไป ลูกหลานเพิ่นก็บ่ได้มาสานต่อ ก็เลยร่อยหรอลง เหลือน้อยลง คนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นยังอยู่เพิ่นก็เฮ็ด แต่ก่อนเพิ่นปลูกเต็มเลย หมากพริก หมากแตง ผัก หมากแตงเพิ่น ขอเบิ่งซื่อๆ เด้อ บ่ได้ลักเด้อเนาะพี่น้อง เพราะว่าสายมาเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแนวอื่น เพิ่นก็สิมาหดแต่ตอนเช้าๆ อันนี้เพิ่นถากถางไป สงสัยเพิ่นก็สิปลูกไปเรื่อย เพิ่นก็สิมีโครงการปลูกไปอีก มาซุมื้อ ชมหมากแตงเพิ่น งามๆ เนาะพี่น้อง ฮะ อันนี้ก็เป็นใบยาสูบ ต้นยาสูบ เพิ่นปลูกไว้ใช้เอง เพิ่นปลูกไว้เคี้ยวหมาก อันนี้แตงเพิ่นสิเป็นแตงขาวๆ นี่ก็กำลังสิเริ่มเป็นกระจ่อหมาก ทางนี้ก็หก เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก พาไปเบิ่งอีกทางหนึ่ง อันนี้ก็คือย่างอ้อมออกมาทางนอก ทางเข้า นกโพละดกเด้อนะ นกโพละดกที่ฮ้องปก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  สะออนเนาะพี่น้อง เห็นเขียวๆ งามๆ ก็แต่ละคนเพิ่นก็ปลูก พอได้กิน เหลือกินแล้วเพิ่นก็ขาย ทางพุ้นก็มีเนาะ ทางพุ้นคือสิบ่ได้ย่างไป บ่ได้ย่างไปทั่วดอกเนาะพี่น้อง เบิ่งไกลๆ เอาทางนะ เดี๋ยวกลับมาทางนี้ อันนี้ก็สิเป็นผักเสี้ยน ผักเสี้ยนอันนี้เพิ่นแกะเอาเม็ดเอาแนวแล้ว ไป ซูโม่ ไปอีกสระหนึ่ง สระหลวง เพิ่นมีสองลูก ทางนี้ก็สิเป็นแปลงเบิดเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้ปลูกมา เพิ่นก็เริ่ม คนเฒ่าเฮ็ดพี่น้อง มีแต่คนเฒ่า คนเฒ่ารุ่นเกิน 60 มีแต่รุ่นเกิน 60 ที่เพิ่นเฮ็ดสวนในนี่ รุ่นหนุ่มกว่านั้นก็มีหน่อย อาจสิมีอยู่ดอก แค่บ่สองสามคนนี่ล่ะ สมัยก่อนกะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น เพิ่นก็พากันมาเฮ็ดเป็นสวนเบิดนะหมู่นี้ อันนี้ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นล้มหายตายจากไปแล้ว เพิ่นก็ ลูกหลานเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดมาอันนี้ต่อ พู้นแหละพี่น้อง ทางนี้ ทางนี้เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดหลายเนาะ ทางนี้ คือคนหนุ่มเพิ่นกะมีเวียกมีงาน ไปหาฟืนหาหลัวยามนี้ เพราะว่าหมู่บ้านนายอเพิ่นก็เฮ็ดข้าวเหมา ถ้ายามนี้ก็ต้องพากันไปหาฟืน ก็ไปหาเหมาหาซื้อตามไอ้หัวไฮ่ปลายนาเพิ่น เพิ่นอยากบุกอยากเบิก เพิ่นอยากบุกอยากเบิกเป็นนั่น เป็นไฮ่นา ก็ขายฟืนขายไม้ไป บักกะทัน ซูโม่คือบ่เก็บกินบักกะทันสุก ซิมเบิ่งก่อนเด้อ แซ่บ มันเป็นแมงเบิด ปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ด เพิ่นบ่เฮ็ดอันนั้นเนาะ แต่เก่ามันสิเขียวเต็ม แฮ่งงามกว่านี้ คือว่าหั้นแหละ ปีนี้คนเฒ่าเพิ่นก็เหลือน้อยลง ผู้เพิ่นล้มหายตายจาก คนรุ่นใหม่เพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ด บ่มีเวลามาเฮ็ด เพิ่นต้องเฮ็ดภารกิจแนวอื่น ย่างมาเบิ่ง พาย่างมาเบิ่งผักหมี่เพิ่นซื่อๆ ดอก ผักแพวเพิ่นก็อย่างงามเลย ผักแพวงามขนาด ถั่วเพิ่น เอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง ทางนั้นคือสิบ่ย่างไปฮอดดอกเนาะ บักอึเพิ่นก็พวมงามเนาะนะ แต่คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ